ครับสวัสดีทุกชมด้วยครับนี่อยู่ผมไมค์ครับบายภูนะคะว้าว
โอเคครับ ผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดกันนะครับกับจอร์จนะคะ
ใช่แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับ กับ
เขาขอโทษ
คลิปที่หลังตอนผมไอ้นั่นน่ะตอน
ผมเดี๋ยว
มันออกคลิปนี้จะเป็น ต่อจากอันนั้นครับ
ผมขอโทษด้วยครับที่พวกผมปิด monster ว่าพวกผมไม่อยากชอบ monster นะคะ มาจอร์จตัดไม้กันเลยคนละต้นครับ
ใช่ ใช่ปาไปตัดไม้กันฮะ
เดี๋ยวคนล็อกไว้ที่ survival ก่อน จะได้ไม่มีใครโกง
ใช่
ล็อกที่ survival เลยโอเค30 วิแล้วนะเขาเอาต้นนี้แหละ
โอเค เอาต้นนั้นอ้าวยิงข้านี่นะต้นไหนดีครับท่านผู้ชม
ถ้าเห็นก่อนไปเอาต้นอื่น
ได้เอาต้นนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชม
ของผมใส่ shader อีกแล้วนะครับชอบไม่ใช่ใส่ shader นะครับ Minecraft Classic เลยนะคะ
ใช่คลาสสิก
ของผม shader สวยงามปิ้งปิ้ง
ใช่ แล้วมีคนก็ช่วยผมตัดต้นไม้ก็ดีนะ
ปึ๊บได้ไม้แล้วได้ไม้ sapling ด้วย sapling ด้วย sapling ด้วย มาสร้างบ้านตรงไหนดีจอร์ด
โอเคครับท่านผู้ชมแต่
มา
ภูผา
จอร์ดสร้างบ้านคนละหลังไหมอย่าโกงดิเอ้ยอย่ากลัวดิสร้างบ้านคนละหลังเนาะ
ทำไมอะครับ
ก็อยากอะครับ
โอเคสร้างบ้านคนหลังก็ได้ครับ
อยากสร้างเองครับ เอากล่องครับ
แต่ครับท่านผู้ชมภูผา ของภูผาดูนี่
ฮะ
ไม้มันขยับ
ก็ใช่ไง shader ไง
เยี่ยมพี่ดงเชเดอร์
จะใส่ shader เขาอ้าวขอโทษนะครับจอร์จใส่ shader นะครับผมลืมดูนะคะเอ้ย
เห็นไหมครับ
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
แล้วท่านผู้ชมครับ
กลัวตรงนี้ดีกว่า
ผมหาภูผาไม่เจอครับหาชื่อก็ไม่เจอ
จอร์จกลัวตรงนี้ดีกว่าจะได้ทีแล้ว
ภูผามันอยู่ไหน
มืดว่ะตัดต้นไม้ต้นนี้ทิ้งก่อน
ค่าทีพีไปหาภูผาได้ไหม
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะ จะได้ขายได้อีก ล้างเลย อะไรต้องล้างบ้างล้างอีกแล้วเหรอ มันมีอะไรให้ล้างเนี่ย อันหนึ่งนะ อันนี้ให้ล้างเนี่ยตรวจสอบ เออนี่เลยล้างทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้ล้างช้าไม่มีเพลงก็เอาให้หมดเลย
ตายเลยครับ
เออไปหนึ่งจอดเอ็งกลับเลย ไม่ต้องเชี่ยวแล้ว
ตัวอะไรให้น้องดู
ว้านรก ตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหคอมภูผาเอ้ยไม่ใช่โทรศัพท์ภูผาเปื้อนจังวะ
จะอาชีพนะ
ลงมาแล้ว อายุมา
พายุ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเขาได้บ้านแล้วนะเร็วดิรีบทำบ้านดิ
อันนั้นมัน ต้นมะพร้าวมีมะม่วงเหรอ อะไรวะ
จะได้อ่านอยู่เด้อ
ไหน
โอเคครับท่านผู้ชมขอโทษนะครับผมออกอีกแล้วฮะ
โอ้จอดนกอะไรแล้วอยู่บนยอดมะพร้าวอ่ะ
อุ้ ย
มะพร้าวตายเห็นไหม
อะไรอะ
เกาะอยู่ข้างบนอ่ะ
เห็นแล้ว
นก
นกเอี้ยง
ขุนทอง เอี้ยงที่ไหน
อ้าวนกเอี้ยง
ใช่ป่ะ
นกขุน
ลองดูนกเอี้ยงนกขุนทอง
ไหน
ท่านผู้ชมครับผมขอโทษนะครับแต่ผมจะใช้คำเตือน
ไม่เห็นอะ
หนูนะยอดมะพร้าวตายโอ้โห
นี่ครับท่านผู้ชม
ไม่รู้
เห็นไหม
ไม่เห็น
เนี่ยมาตรงยอดนี่แล้วมองเห็นเนี่ย
เนี่ยมาดูดิ
ใช่
เนี่ยนกเอี้ยง
เออว่ะ
นกเอี้ยง
สีดำหรือสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
เลย
เดี๋ยวเขาว่าอันใหม่ว่ามันจะเละไปใหญ่แล้วอะ
ไม่เอาไม่เอา ขอโทษนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมีคนเรียกนะคะ
แค่อาภูผาเรียกไปดูนกครับ
เอ้ยมาทำอะไรบ้านค่ะเอาไป
มาภูผาครับ
โอ้ยมืด
เราต้องมาด้วยกันดีกว่า
ทำไม จะได้ออกแบบเองไง
โอเคมาก ไม่ใช่ ทำบ้าน
เดี๋ยวเขาสร้างนะ
ปานกลาง
ขอโทษนะครับเราสร้างบ้านด้วยกันดีกว่าแต่ผมจะเป็นคนออกแบบเดี๋ยว
ใช่แต่เราออกแบบปานกลางสไตล์ผมกับสไตล์ภูผาแต่ที่เหลือมันก็ค่อนข้างเป็นสไตล์ภูผานั่นแหละ ก็ อ้าวโอ้โหผมลืมครับครับ
No
ลืมครับอีกแล้วครับโอ
ดูกาเวลทับเลยจ้บเลย
นี่แม่ง
อู้ภูเขาด้วยก็สวยจัง
อันนี้อันก่อน
เขาขุดเหมืองก่อนนะ
โอเค
เขาขอทำครัวก่อน
ท่านผู้ชมครับภูผาเขาไปขุดเหมือง
จอร์จอยู่บนนี้แหละจอร์จตัดไม้นะเขาขุดเหมืองมีแบ่งอาชีพกันอุ้ยขึ้นอีกแล้ว
ได้
ไฟไม่ขึ้นเลยว่าไอเกม screen recorder เนี่ย
แต่ครับท่านผู้ชมผมกำลังทำ
อย่างนี้เลยเหรอ
pickaxe
อย่างนี้เลยก่อน
แล้วเดี๋ยวผมจะไปขุด
โอ๊ยชิบหายมืด
ขุดหินครับ
ขุดไม้เอ็งตัดไม้
แป๊บนึงก่อน
โอ๊ยชิบหาย จอร์จช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ หรือเอาทอด
ท่านผู้ชมครับมันเป็นแบบนี้อีกแล้วครับ
ต่อดินขึ้นก็ได้เว้ย ฟังก์ชันข้อมูลเกือบเต็มเดี๋ยวเอ็งตัดออกแล้วกันถ้ามันตัดได้
โอ้โหครับท่านผู้ชมมันมาอีกแล้วครับ
ขโมยหินเลย ขโมยหินเลย จอร์จ
ผู้หาทำดิ
เอ็งต้องพูดเดี๋ยวถ้ามันตัดได้เขาจะตัดออกล้างเกือบทุกอย่างเนี่ย มีอะไรให้มันให้ได้ล้างเนี่ยจอร์จไม่เป็นไรไม่ต้องปิดไปเรื่อยแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ตัดออกเรื่อยๆ ชิบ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  ตัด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 ขอไปทำ
พี่ยังอัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ขอไปทำท็อปก่อนนะ
แต่พี่ยังพูดได้
ใช่
โอเคครับท่านผู้ชมผม
ขอโทษ
ออกไปอีกแล้วครับ
สัญญาณรบกวนนะ
ไม่ต้องขอโทษครับ
สัญญารบกวนนะ
โอ้ ยสัญญารบกวนตลอด
ไอ้ยอดไม่ต้องเจาะตรงนั้นก็จะทำเป็นที่นั่งจบแล้ว
พอไม่เป็นไรครับคุณผาแป๊บนึงเดี๋ยว
เจาะไปเลยก็ได้ไม่ตามใจละเดี๋ยวเขาขอเตาเผาก่อน
โอเคแบบมาหยิบหินตรงนี้
เตาเผา เอ้าไม่ใช่เตา
ท่านผู้ชมครับมันมาอีกแล้วครับผมเกลียด
ทำไม กดเขาก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ทำไมมันต้องมาตอนนี้ด้วยวะเนี่ย
ใช่ครับท่านผู้ชม
เอาไว้
อุ้ยโมโห
ตัด
หน่อย
เผาไม้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเข้าอีก
แล้วเดี๋ยวเอง
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวก็ออกอีก
ทำตามผู้พาแล้วเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็ออกอีกใจทำกับเขาเรื่อยๆไม่ต้องไปค้นอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ ใช่ ไม่ต้องขนอะไรอะ เดี๋ยวขุดอีกแล้วเนี่ย
เอาไข่ไก่ปลาใส่จอร์ดมีไก่เกิดด้วย
เฮ้ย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 มีไก่เกิดด้วย ไก่หน่อย
เอ้ยไปดิไปดิไปไหนไปแล้วไม่ทันแล้ว เขาทำท้อกันนะ
ไก่
พูดเตาเผาสวยจังเลย
ใช่ทำท้อให้หน่อยดิ
เขาอันมา6 นาทีแล้วนะเองก็6 นาที
6 นาที 23 นาทีมั้ง
เชื่อไหมเดี๋ยวมันก็มาอีกโคตรนานเลย จอนทนสัญญาณรบกวนเขาก็โดนกวนเหมือนกันเนี่ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คือวันที่
เราสติ๊ก
มันมี2คนก็ใหม่แต่ว่า
ผมปิดเทอมแล้วครับ
ใช่ปิดเทอมแล้วมันมาอีกแล้วครับ
เขาจะกดได้เป็นร้อยเราเนี่ยยังปิดอยู่ไหมจ๊ะ
ไม่เอาจัดคลิปนั่นเนี่ย
จะ
เอากดไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห
ว่า restart เครื่องเถอะไปไหวแล้ว ไอ้ไม่ restart เครื่องแอมก็หายหมดดิ
ใช่ ท่านผู้ชมครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมา
ผมเนี่ย เขาก็โดนกวนเหมือนกันเนี่ยจอร์ด โดนกวนตลอดเหมือนกันเนี่ย
ไม่ได้โดนกวนแบบพี่อ่ะ
เขาโดนบ่อยกว่าเองอีกเนี่ยเขาโดนไป10 รอบเนี่ย
แต่ท่านผู้ชมครับอ้าวท่านผู้ชมครับใครปิดเอ้าอ๋อไอ้นั่นมันไอ้เตาเผามันคือเตาเผา
เดี๋ยวก็ทำทางขึ้นเขาก่อน
เตาเผามัน
ย่าของเขา
หน่อย
เขากำลังจะขึ้นเขาแล้วก็กระโดดลงมาเพื่อ
ตาย
ตายอะไรเรา เดี๋ยวเขาหยิบชาโคก่อน เขาเขียวนี่ไงเขาโดนกวนเหมือนกันเนี่ยเจ้าก็โดนเป็นร้อยแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้โดนแบบพี่ที่มันต้องกดแบบนั้นน่ะ
เดินทาง
นั่นน่ะกวนสุดและเนี่ยแบบนี้ครับท่านผู้ชมผมไม่ชอบ
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะอยู่เนี่ยเครื่องกูนะ ไม่ไหวแล้วจอด
ท่านผู้ชมครับ
โดน ในไฟก็แห้งโดนในบ่อยก็แห้งเดี๋ยวก็ไปหาถ้ำก่อน
เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ใช่
เฮ้ยแกะแกะแกะ
ใช่ท่านผู้ชมพี่พูดได้ครับ
ใช่ นั่งไงเรา
ใช่ท่านผู้ชมแล้วผมก็เป็นคนที่พูดอยู่นั่นน่ะ
<laughs> พูดสิ
แล้วเป็นคนที่ อัดคลิปไอ้นั่นน่ะที่ผมใน เฮ้ยใน iPad ภูผา
ว้าว ว้าว
และภูผาตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะห้องเก็บของนี่เล็กจะหาย
เฮ้ยทาน เจอเหมืองแล้วเว้ย
จริงอ่ะ
ทำไมมันถ่ายขุดทำไมมันขุดช้าจังวะ เดี๋ยวมันขอสำรวจก่อนดีกว่า
ครับน้องครับนั่นไงครับ ท่านผู้ชมอันผมเห็น ที่ภูผาแล้วครับ
นี่ไงคนโดนกล้วยก็เนี่ยจะมาทำไมตั้งนานเนี่ยอุ้ยเลวิน้
วู ท่านผู้ชมครับภูผา
ทำเอง
ภูผา
ให้มากี่โมง
9 โมง
ฮะ
9 โมง
ให้กลับกี่โมง ฮะ แล้วจะกลับกี่โมง
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้
จอดช่วยด้วย
กลับมืดไหม
ไม่รู้
พอไปนะ
แล้ว อยู่บ้านนะ
ถ้าพอไหวก็
ฮะ
พอไม่หวงก็ ฮะ แล้วแม่อะ
จอดช่วยกูด้วยช็อตหมดแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมภูผาเขาตกเลวินเกือบตายครับ เกือบตายนั่นครับายแล้วครับ
ไม่ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เพื่อนผมตายแล้วครับ
โอ้ยเกิดไหนวะเนี่ย
โอ้โห เกิดตรงนี้ไงใกล้ๆเอง
นี่ไง
นี่ครับท่านผู้ชมผม
จ๊อบ เขาทำทอดเพิ่มก่อนนี่จ๊อบมีหินไว้เนี่ยคือไอ้นั่นขึ้นไว้อะ
ภูผา
ให้ใช้ไม้หมด
ดูชื่อพี่ดิพี่แคท018อยู่ไหมเนี่ย
แคท018อยู่ไม่ก็แล้วเดี๋ยวเขามาไอ้นี่ขึ้นจอก็ขึ้นตาม
แคท 018แล้วท่านผู้ชมครับผมขึ้นตามอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
จอโดน
เฮ้ยเจ๊ตังไหม
จอโดนเป็นร้อยรอบอะ
ใช่ครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นอีกครั้งครับผมเบื่อแล้ว
จะปิดคลิปเลย
2-3 ครั้งเบื่อแล้ว
จะปิดคลิปเลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอดทนความต้องสร้างบ้านให้เสร็จ
ลืมทำพี่แก๊ก
แล้วไม่ได้สร้างบ้านอะไรเลย
เป็นกรรม
สร้างถ้ำอยู่นั่น กูตายตรงไหนวะอ๋อไม่ได้ตายไม่ได้ตาย
สร้างไป แสดงว่าเขาขึ้นนี่มันเป็นสัญญาณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผู้ผา ขอให้ผู้ผาอย่าขึ้นเถอะสาธุ
ยังไงมันก็ขึ้นเพราะแอปอ่านมากวนเขาตลอดเขาอ่านมา10 นาทีเนี่ย
10 นาทีเหรอพี่ก็อ่านมา10 นาที
อีก5 ทีแอปมันน่าจะตัดไป15 ทีอะ
ใช่แล้วเราอัดอีกด้วยไหม
ได้ อาจจะได้แต่ต้องแบ่งไปอีกคลิปนึงเขาว่าเองเลอะเขาว่าเอง
ได้ แต่ท่านผู้ชมครับตอนมัน แบ่งไปอีก คลิปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมฝากบอกด้วยเพราะตอน แบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งอ่ะเราก็น่าจะไม่ได้
โอ้ยมาเยอะจอด
บอกว่า
มาเยอะ
เราจะไป แบบไปแล้วไม่ได้บอกบ๊ายบายหรืออะไรอ่ะ
จอดเองเอาคลิป
เลยเราต้องดู
จอดเดี๋ยวเองเอาคลิปเขาไปอ่านดีกว่าไหมเดี๋ยวเขาส่งให้เองเอาคลิปเขาไปลงดีกว่าไหม
แล้วท่านผู้ชมครับมันเป็นอีกแล้วครับเดี๋ยวผมทำเอง
ปิดเลย
ไม่เป็นไรผู้ผา
เองกดกลับเองอย่าล้างเครื่องก็นะจบเลยนะ
ไม่ล้างอ่ะพี่ทำเหมือนเดิมมัน
เองอย่า ล้างเครื่องก็นะจบเลยนะ อย่าล้าง
<laughs> ไม่ล้างอ่ะ
เดี๋ยวเหล็กเว้ย
ขวาเจอเหล็กนะเหรอเอากลับมาฝากพี่ด้วยอันหนึ่งอ่ะ
วินอันเดียว อันเดียวด้วย
อันเดียววะ
ดีใจ เจริญพรอ๋อมีงาน
What the
แมว
แมว
กูตามแฮกเกอร์
อย่าบอก what the fuck เขาว่า what the fuck มัน
ผมเป็นแฮกเกอร์ตัวปลอมนะครับ
คำไม่สุภาพ พูดแล้วผม
เจ้าอยากตะลุยไหม
บอกว่าแต่แมวดีกว่า
เจ้าอยากตะลุยไหมกันมาเขาไว้เลวีน่ะ
<laughs> ไม่เอาอะ เดี๋ยวพี่ตกตายอีก
เจ้าเขาเห็นชื่อเองด้วยอยู่อย่างไกลเลยโอ้แล้วเหล็กมันไปไหนวะ
แล้วใช่แล้วนะทำส่วนโอ้ หลงทางอีกโอ้
เจริญพรไหมเนี่ย
นี่ ไม่ครับท่านผู้ชมผมเป็นอีกแล้วครับ
เขาขึ้นที่หลังเราที
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอกลับอีกเฮ้ยผมเบื่อจริงๆกินขนมได้จริงๆ
เฮ้ยเหล็ก <laughs> โอ้ยเลวินโอ้ยเช็ดเหล็กตกเลวินชิบหาย
โอ้ท่านผู้ชมครับผู้ผาตกเลวินอีกแล้วครับ
เออ
แต่เกือบตายแต่ยังไม่ตก
กูตายเลยกว่าขึ้นไม่ได้
ผู้ผาท่านผู้ชมครับผู้ผาโมโหครับผู้ผาตายอีกแล้วครับ
ตาย หรือสวีปอินลาวารอบที่สองแล้ว
โมโห ตายครับ ผู้ผาโมโหตกตาย
เห็นไหม
ว่าทำเพอเพิด
ขอต้องถังน้ำก่อนเถอะไม่ไหวแล้วเหล็กไม่เสียเอาไม่เหี่ยวถ่านเชื้อเพลิงหมด
โอเคทำทางน้ำเลย ผู้ว่าต้องเผาก่อนนี้
เชื้อเพลิงหมดเขา
สวย
เดี๋ยวไปขุดถ่านก่อนเพราะมันมีถ่านในเมืองที่มันไม่ใช่ในเดวีเนี่ย
ผู้ผาเดี๋ยวพี่จะสร้างไอ้นั่นน่ะ
ไอ้อย่าขโมยเหล็กคนนั้นเขาจะเอาทำถังน้ำไปลาดในเลวีนเอาไว้เป็นทางลงอ่ะเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
แล้วผมจะขุดกับ pickaxe ทำไมความจริงต้องขุดขวานขุดกับมือแม่งเลยไม่มีขวาน
เหมือน เจ้าเหมือนคนนั้นเลยที่เขาเคยดูอ่ะเขาใช้ดาบตัดต้นไม้อ่ะเจ้าเหมือนคนนั้นเขาเคยดูเลยเขาใช้ดาบตัดต้นไม้จนดาบพังอ่ะ
ก็ทำแม่งก็ได้เว้ย
แต่ทั้งที่เขามีขวานอ่ะ
สวยครับท่านผู้ชมครับผมเป็นอีกแล้วครับ
เขาไม่ได้ขึ้นวะรอบเนี้ยสงสัยมันจะไม่
นั่น
ทำไมมันต้องขึ้นพร้อมกันด้วยวะไอ้เหี้ยพี่แก๊ก
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมปิดแป๊บหนึ่ง
อ ย่าล้างเครื่องก็จะจบเลยนะจอร์ด
ไม่ล้างอ่ะ
เอาแล้ว
พี่ทำแบบเดิมที่ภูผาทำนั่นแหละไม่ต้องบอกอะ
กูจะขึ้น ยังไงนะ
TP teleport มาดิ
นี่ไงมาละ เดี๋ยวเขาไปเผาเดี๋ยวเขาไปใส่เชื้อเพลิงก่อน บุบบุบ เล็ก
แล้วที่นอนมันก็ฟุบมันไม่ดี
ที่นอนแบนแต่เจ้าเขาเริ่มชินแล้วว่ะ
ใช่
เขาเริ่มชินแล้วว่ะ
ชินเลย
อยู่มานานแล้วว่ะ เอ้ย ทำอะไรวะเนี่ยกองคับไปหมดแล้ว
ไม่เราจะวางไว้ตรงนี้
เขาจะข้ามทางน้ำจะจบเลย
ไว้ครับในนู้น
ไหน เราไปต้องทำให้เรายากลำบากก็แค่
หัวแป๊บนึงพี่จะทำประตู
อย่าเพิ่งอย่าทุบเตาเผาเดี๋ยวเชื้อเพลิงก็เสียเลยนะไอ้ตรงที่มันไฟอ่ะ นี่
แป๊บนึงหลบหน่อยดีครับ
เออหนึ่งเสร็จแล้วเหล็ก3 อันอีกอันหนึ่งเอาได้เลย
โอ้ยท่านผู้ชมครับ
เขาไม่ได้คืนเลย
ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมครับ
อ้าวเฮีย
บอกแล้วครับ และห้ามพูดคำหยาบในคลิปนี้มันไม่อนุญาต
ก็พูดแล้วครับเผลอแล้วครับชินแล้วค่ะ
เผลอไปโมโห
ใครขังวะเนี่ย
มันขึ้นตลอด
เขาพูดเป็นร้อยคำเนี่ยคำหยาบเนี่ย
ยังไม่ถึง100ยังไม่ถึง10 เลย
ก็
มั้งเดี๋ยวพี่ไปนับในคลิปอะ
มันเป็นคำเปรียบเทียบไง
ใช่
ไอ้ยุ้ยได้พูดสักคำเลย
<laughs> จริงเปล่า
นักแคสเก
พี่เคยพูดแล้วพูดไปแล้ว
มตัวจริงอะเขาต้องมีคำหยาบไอ้เหี้ยทำอีกแล้ว
ใช่เต็ม
อุ้ยเลวิน
จริงดิมีเลวินโอ้เลวินใหญ่เลวินใหญ่เว้ย
โอ้ no แล้วน้ำมันไปไหนหมดวะเนี่ยเขาจะไปตักน้ำเนี่ย น้ำตักน้ำไม่มีให้เลยเนี่ย
พูด นั่นไง
อ้าวเตาเผาดับแล้ว
พูดคำหยาบไปแล้ว ขวามาเอาของแล้วเดี๋ยวพี่ย้ายเตาเผา
เดี๋ยวเจ้าไม่ได้ขึ้นทุกนาทีเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับท่านผู้ชมมันจะขึ้นทุก
ตกใจว่ะเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
นะ ทอ ET ได้นั่นยังไงครับขึ้นแล้วครับ
ของเขาเดี๋ยวก็ขึ้นของเขาเดี๋ยวก็ขึ้น ไม่ขึ้นเว้ย นั่นไง
บอกแล้ว
โอ้เจ้าเขาอ่านไป14 นาทีแล้วเขารู้สึกว่าคลิปเขาใกล้ตัดแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวเราพอก่อนไหม
ไม่ในทุกมันอัพได้แค่15 นาทีเพราะเขาเคยอัดคลิป18 นาทีมันลงไม่ได้
ไม่ตอนมันถึง15เราบอก พอ
พอแล้วทุกคนเดี๋ยวแอปผมจะตัดแล้ว15 นาทีบ๊ายบาย